สวัสดีค่ะทุกท่านสำหรับวันนี้เราจะมา ทำเวิร์กช็อปในเรื่องของการทำตัว Condition Formatting นะคะซึ่ง ในตัวอย่างนี้เราก็จะมีข้อมูลของ Supplier นะคะและ อีกช่องหนึ่งเนี่ยเราก็จะมีข้อมูลที่เป็นผลการประเมินหรือว่าผลรวมของคะแนนที่เราประเมิน Supplier นะคะและ ช่อง E นะคะก็จะเป็นเรื่องของ evaluation นะคะซึ่งในช่อง evaluation เองเนี่ยเราก็จะนำคะแนนที่ได้ของแต่ละ Supplier เนี่ยเอามาแสดงโดยเงื่อนไขนะคะก็คือคะแนน1-69เนี่ยเราจะให้แสดงที่เซลล์เป็นสีแดง 70-80 จะแสดงไฮไลท์เป็นสีเหลืองและคะแนนที่มากกว่า 80 ขึ้นไปจะให้ไฮไลท์เป็นสีเขียวที่ เซลล์ของ evaluation นั่นเองนะคะและถ้ามีการเปลี่ยนแปลงคะแนนนะคะสังเกตว่าตอนนี้เซลล์ที่ evaluation ก็จะเปลี่ยนสีตามเงื่อนไขที่เราทำการกำหนดไว้นะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่หรือว่าเป็นโจทย์นะคะที่เราจะทำเวิร์กช็อปกันในวันนี้ เช่นกันค่ะ ในวิธีที่ 2 เองเนี่ย condition ทุกอย่างเหมือนกันนะคะ เงื่อนไขทุกอย่างก็เหมือนกันสีก็ให้แสดงเหมือนกัน แต่สิ่งที่ต่างกันก็คือว่าที่วิธีที่ 2 เองเนี่ยจะเขียนสูตรตรงๆลงไปที่ตัวเซลล์ของ evaluation นะคะ และเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงคะแนน นะคะก็จะทำการเปลี่ยนแปลงสีตามเงื่อนไข เช่นเดียวกันกับวิธีที่ 1 นะคะโอเค อันนี้ก็คือคอนเซปที่เราจะทำกันนะคะในไฟล์ชีตที่เป็นชีตเวิร์กช็อปนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำไปพร้อมกัน โดย เริ่มต้นเนี่ยเราขอมาทำวิธีที่ 2 ก่อนก็คือวิธีที่ใช้การเขียนสูตรนั่นเองนะคะ ก็ทุกท่านไปที่เซลล์ที่เป็น เซลล์ E4 นะคะ ที่เซลล์ของ E โอเคนะคะ เราก็สามารถที่จะเขียนสูตรค่ะ สูตรก็คือเท่ากับไม่ใช่ E4 โทษทีนะคะ ก็คือ J4 นั่นเองนะคะ สูตรของเราก็คือเท่ากับโดยใช้คำเงื่อนไข if นะคะ if นะคะ J4 ซึ่งตรงนี้สังเกตว่าเราจะมีการตรึงนะคะ ตรึงคอลัมน์ของ J4 ไว้ น้อยกว่า 70 นะคะ ให้ไฮไลท์เป็นสีแดง เขียนตรงๆแบบนี้ลงไปนะคะ แต่ถ้าที่ J4 นะคะ เซลล์ J4 เราจะ fix ที่คอลัมน์เหมือนเดิมนะคะ น้อยกว่า 81 เราจะให้แสดงเป็นสีเหลืองหรือว่า yellow นั่นเองนะคะ แล้วก็คอมมา ถ้ามากกว่า 80 ขึ้นไปเนี่ย ทุกค่าให้ไฮไลท์เป็นเซลล์ให้ไฮไลท์เซลล์เป็นสีเขียว อันนี้คือคอนเซปต์หรือว่า condition ที่เรากำหนดนะคะ ก็จะได้สูตรตามนี้ พอทุกท่านได้สูตรตามนี้เสร็จแล้วก็คลิก enter พร้อมกันเลยค่ะ โอเค หลังจากที่เรา enter เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ก็ทำการ copy สูตรลงมาจนถึงชุดข้อมูลสุดท้ายได้เลยนะคะ จากนั้นเนี่ย สังเกตว่าเราได้ตามเงื่อนไขที่เรากำหนดแล้วนะคะ ตามเงื่อนไข condition ตามนั้นแล้วก็จะขึ้นเป็น green yellow แต่ที่เราจะมาทำตามตัวอย่างก็คือให้มันไฮไลท์สีด้วยทำได้อย่างไรนะคะ ทุกท่านก็คลิกไปที่ข้อมูลแรกที่ช่อง evaluation 2 นะคะ และก็คลุมมาจนถึงชุดข้อมูลสุดท้าย จากนั้นนะคะไปมองที่มุมบนแถบเครื่องมือนะคะ แล้วเราดูที่ไอคอนที่ชื่อว่า Condition Formatting โอเค ที่ condition formatting ให้เราคลิกและเลือกไปพร้อมกันที่ manage rule นะคะ คลิกที่ manage rule เราจะเขียนสูตรเอง หรือจะกำหนดเองก็ไปที่ new rule นะคะ คลิกเลือก manage rule และเลือกที่ new rule ที่ new rule นะคะ ให้เราไปคลิกเลือกที่ คำสั่งที่ 2 นะคะ format only cell นะคะ that contain นะคะ โอเค พอเราคลิกตรงนี้ได้นะคะ ที่ cell value ให้เราเลือกเป็น special text นะคะ และที่ช่องที่ 2 นะคะ ให้เราเลือกเป็น beginning with ก็คือเริ่มต้นนะคะ ถ้าเจอคำที่ขึ้นต้นด้วยตัว G นะอย่างนี้ก็คือ condition ที่เรากำหนดให้มันนะ specific text beginning with อะไรนะคะ green ก็ขึ้นต้นด้วย G ใช่ไหมเราก็ใส่ตัว G เข้าไป ถ้าเงื่อนไขเป็นจริง เราไปคลิกที่ format นะคะ ที่ตัว format เราก็ไปเลือกว่าแล้วจะให้มันทำไฮไลท์สีอะไร เราก็เลือกเลยค่ะ green นะคะ ก็คือสีเขียวก็คลิกโอเคไป เราได้ 1 เงื่อนไขเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะมันก็จะไปเช็คเทคต่อไปก็ต้องทำให้ครบนะคะ 3 สี เหมือนเดิมค่ะ ไปที่ตัวที่ 2 คลิกเลือกที่ text special text คลิกเลือกที่ beginning with และตัวที่ 2 ก็คือ yellow ก็ขึ้นต้นด้วย y นะคะ จากนั้นก็ถ้าเป็นจริงก็ให้ใส่สีเหลืองนั่นเองนะคะ โอเค อันที่ 2 ก็จะได้สูตรตามนี้นะคะ ถ้าใครทำไม่ทันก็สามารถกลับมาทบทวนตามกันได้นะคะ โอเค อันนี้ได้สีเหลืองเรียบร้อยแล้ว เราคลิกโอเคออกไป ตอนนี้เราได้ 2 แล้ว สีเขียวและก็สีเหลืองเช็คเรียบร้อย สุดท้ายนะคะ สีแดงก็ทำทวน step เดิมเลยค่ะ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือเริ่มต้นด้วยสีแดง red นะคะ เราก็ใส่ตัว R เข้าไป เสร็จแล้วก็ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงก็คลิกที่ format และไฮไลท์สีให้มันเป็นสีแดงเท่านี้นะคะ จากนั้นก็คลิกโอเคออกไป เราก็จะได้ condition ครบ 3 สีเรียบร้อยตามนี้เลยนะคะ แดงเหลืองและก็เขียว จากนั้นก็คลิกโอเคค่ะ โอเค พอเราคลิกโอเคเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือทุกครั้งที่เราทำเสร็จอย่าลืมเช็คคำตอบนะว่าถูกต้องหรือเปล่านะคะ เป็นไปตามเงื่อนไขที่เราได้กำหนดไว้หรือเปล่านะคะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ พอเรามีการเปลี่ยนแปลงตาม condition มันจะต้องตรงตาม condition ที่เราตั้งต้นหรือว่ากำหนดไว้แล้ว โอเค แบบนี้ก็แสดงว่าถูกต้องแล้ว จากนั้นตัวหนังสือตอนนี้สีเราอาจจะไฮไลท์ให้มันเป็นสีเดียวกับสีพื้น เพื่อจะได้ไม่ต้องเห็นตัวหนังสือ หรือถ้าใครอยากจะโชว์ตัวหนังสือหรือแสดงตัวหนังสือก็ทิ้งไว้แบบนี้ก็ได้นะคะในที่นี้ขอเปลี่ยนให้มันเหมือนกับตัวอย่างก็คือ ไม่ให้เห็นตัวหนังสือนั่นเองนะคะ โอเค อันนี้คือแบบวิธีที่ 2 วิธีที่ 2 ก็คือแบบที่ว่า ในเซลล์นั้นน่ะจะสามารถคลิกดูสูตรได้ โอเค และวิธีที่ 1 ล่ะ วิธีนี้นะคะ ตามตัวอย่างของเรามันก็คือจะไม่เห็นสูตรนั่นเองนะคะ ก็ทำการคลิกเลือกนะคะ ข้อมูลคลุมชุดข้อมูลเสร็จแล้วไปที่เดิมเลยค่ะ Condition Formatting ที่ Condition Formatting นะคะ เราก็ทำการคลิกที่ Manage Rule โอเค พอคลิกที่ Manage Rule ก็เช่นเดิมค่ะ คลิกที่ New Rule อีกครั้งหนึ่งนะคะ พอเราคลิกที่ New Rule เสร็จแล้ว ให้เราเลือกที่คำสั่งสุดท้ายนะคะ ก็คือ use a formula นะคะ ซึ่งตัวนี้คำสั่งสุดท้ายเราจะทำการเขียนสูตรด้วยตัวของเราเองนะคะ จากนั้นนะคะที่สูตรแรกที่เราจะเขียนกันก็คือเช็คค่าสี เขียวนะคะ ก็พิมพ์เท่ากับเช็คที่เหมือนเดิมค่ะ เช็คที่ D4 คลิกที่ D4 และอย่าลืม string ที่คอลัมน์ D4 ไว้นะคะ แล้วมากกว่าหรือเท่ากับ 81 นั่นเองนะคะ ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงทำยังไงคะ ก็เหมือนเดิมไปที่ format และก็ไฮไลท์สีเขียวให้มันนั่นเองนะคะ ต่อมาก็ไล่ตามเหมือนตัวอย่างที่ 2 เลย คลิกเขียนสูตรเอง คลิกเลือกคำสั่งเท่ากับ เราพิมพ์นะคะเท่ากับ and นะคะ วงเล็บแล้วก็คลิกที่เซลล์ D4 นะคะ อย่าลืม string ที่หัวคอลัมน์นะ แล้วเช็คว่าเงื่อนไขในสีเหลืองนี้ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 70 นะคะ แล้วก็ตามด้วยคอมมานะคะ และเช็คอีกเงื่อนไขหนึ่งค่ะ คอมมาตามด้วย D4 string ที่ คอลัมน์ D นะคะ จากนั้นก็ใช้คำสั่งน้อยกว่าหรือเท่ากับ 80 อันนี้จะเป็นเงื่อนไขที่ถ้ามันถูกต้องนะคะ มันเป็น true เนี่ยให้ เป็นไฮไลท์สีเหลือง โอเค ตามนี้เลยนะคะสำหรับ การเช็ค condition ที่ 2 ทุกท่านก็สามารถคลิกโอเคออกไปได้เลยถ้าเงื่อนไขเป็นตามนี้แล้วนะคะ โอเค และสุดท้ายการเช็คสีแดงค่ะ ก็ไปเขียนสูตรอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งสีแดงเราก็จะใช้คำสั่งเท่ากับ D4 นะคะ string column ด้วยนะคะ น้อยกว่าหรือเท่ากับ 70 นะคะ น้อยกว่าหรือเท่ากับ 70 ถ้าเงื่อนไขเป็น true ให้เราทำการไฮไลท์สีแดงให้หน่อย นะคะ ตามนี้เลยค่ะ เขียนสูตรเอง แล้วก็ทำการเขียนสูตร ถ้าเงื่อนไขเป็นจริง ให้ทำการไฮไลท์สีแดงให้หน่อยนะคะ ที่เซลล์นั้น จากนั้นคลิกโอเคค่ะ พอเราคลิกโอเคออกมาเสร็จแล้วเราก็จะได้ 3 เงื่อนไขแบบนี้เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ เราก็คลิก เช็คสีแดง สีเหลือง และก็สีเขียว จากนั้นก็สามารถคลิกโอเคออกไปได้เลย ต่อมาเป็นการเช็ค เราสังเกตว่าตอนนี้เงื่อนไขเราเป็นไงคะ ผิดอยู่นะ ที่ 70 จริงๆ มันต้องไฮไลท์เป็นสีเหลืองใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องกลับเข้าไปแก้ไขนะคะ ที่ condition สีแดงนะคะ เมื่อกี้นะคะทำการ edit rule และตอนนี้อ๋อเราไป fix ไว้ว่าให้เท่ากับ 70 ซึ่ง 70 จริงๆ แล้วเนี่ยมันจะต้องเป็นสีอะไรคะ เป็นสีเหลืองก็เอาเท่ากับออกเท่านั้นเอง และก็ทำการคลิกโอเคออกไปค่ะ ตอนนี้เงื่อนไขทุกอันตรงกันแล้วนะคะ ถูกต้องแล้ว ก็จะออกมาในรูปแบบนี้ก็คือเทคนิคในการนำเอาตัว condition formatting มาใช้นั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ